แต่ถ้า
ไปกันต่อ
แต่ถ้าตอนเช้าได้ยินเสียงก็ตอนเย็นเราส่งพอดี ก็ไปนะ ก็พี่ได้ได้ยินตอนเช้า
โอ้ยผ้าใหม่แน่เลยอ่ะ
โอ้ ม้าทองมาเลยนี่
โอ้โห
ทีมงานม้าทอง
ตัวเลขก็ม้าทองเลยเป็นไง
แน่นอน
โอ้โหดูชั้นผ้าแล้วผ้าใหม่มาโอ้ยม้าใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวเบลิ่ม
ตัวเบลเริ่มเลยอ่ะ
เอา
ใหญ่ไหม
เนี่ย
<laughs>
ม้าทองม้าทอง
ไม่กล้าจับเลยสีขาว
ของดีอะ
จระเข้ปลอม
บ้านเขา
แรงมาก
บ้านเขาบ้าน
ไม่มี
เสื้อคอปกโปโลชายเกรดเอ
ไอ้คอสุดอะ
ม้าทอง
เออมาทองก็มาเป็นไง
จระเข้ครับ
มีแค่กระสอบรีวิวนะคะ โอ้โหหล่อมากเลยอะ ทำไมมันไม่ค่อยชัดเลยอะ มันเชื่อม ห้าจี แล้วยังอะ
ยูนิโคล
เชื่อม ห้าจี อยู่นะ อ่ะลูกค้าตัวนี้เป็นเสื้อคอปกโปโลชายนะคะ
โอ้ใหม่มาก
โหดูจากชั้นผ้าแล้วน่าจะใหม่จริงๆอะ
ยูนิโคล
ดูจากชั้นผ้าแล้วใหม่จริงอะ
เรโนมา
สีสันเยอะมากลูกค้าดู
นี่คือเรโนมา
เรโนมาครับ
ดิ โอ้
สองตัวเลย
หล่อจัง
เรโนมา
โอ้โหหล่อมาก
ปกยังแข็งแข็งอยู่เลย
อืมผ้าใหม่มากเกรดเอจริงอ่ะอะ
ยูนิโคครับ
ดูดิ คอไม่เหลืองเลยลูกค้า โอ้สวยจังเลย สวยจัง
ยูนิโคครับ
ผ้าใหม่มากเลยอ่ะ คือดูจากชั้นผ้าก็คือรู้เลยนะลูกค้าว่าผ้าใหม่จริงๆ
ป้าห้อย
แก๊ปครับ
โหดูดิผ้าใหม่มาก โอ้ my god ของจริงใหม่มากเลยนะอยากให้ลูกค้าทะลุเข้ามาดูมากเลย ของจริงใหม่มาก
ไม่จริง
จิโอดาโน
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะเอามาดูดิ อู้ สวยจังเลยลูกค้า โหในกล้องไม่สวยเลยอ่ะ สงสัยเราต้องไปเปิดแสงธรรมชาติบ้างแล้ว
ลองลองลองถ้าปิด ปิดแชทไหม
ไม่ได้มืด อ่ะสีนี้เออสีนี้ก็ดีกว่า เออสีนี้ดีกว่าหน่อย ทนไปหน่อย อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ สวย ตัวนี้เป็นเกรด เอ นะลูกค้าราคาแบบ โอ้ยทำไมมันใหม่จังเลย ใหม่จนไม่กล้าจับเลยอ่ะ
บัวเล็ก
ใหม่จนไม่กล้าจับเลยลูกค้าโอ้โหใหม่มาก
โอ้ดัน
ดันล็อปครับ
เหมือนพับมาเลยอ่ะ อะโปโลโหใหม่มากเลยอ่ะ ไม่ใหม่แบบนี้วะ น้ำสองแบบใหม่มากลูกค้าน้ำสองใหม่มากนี่
หก
เหมือนพับมาเหมือน
โกลเด้นแบร์ครับ
เหมือนพับมาเหมือนกระสอบไอ้นู่นเลย
หกหกหกลุง
เอ็ม เอส ที ซี เลย
แถบปักเลย
ยูนิโคล
มันชัดกว่ามัน ถ้าถ้าไฟถ้าไฟขาวมันพาดสีดอก เนี่ยจากถ้าไฟขาวเนี่ย จากสีจากสีดำกลายเป็นสีสีนี่เลยสีเทาเลยนะอ่ะดูเนี่ย โอ้โห ใหม่จริง อันนี้เหลืองเกินอันนี้ เออเนี้ยได้ เอาเป็ดเป็ดดาวขายอยู่กี่บาทกันแบบนี้ หมื่นเท่าไหร่
มันสองอะไร
หมื่นห้าปะ
ไม่นานเหรอ
ไม่รู้
ยูนิโคล
ยูนิโค โอ้โหปกยังแข็งๆอยู่เลยนะลูกค้า โอ้โหผ้าใหม่มาก พูดคำว่าใหม่ไปล้านรอบแล้วเนี่ย ฟิลล่าโอ้โห
จระเข้ครับ
ใหม่มากเลยอ่ะ ไม่แบรนด์ก็ใหม่นะลูกค้าไม่แบรนด์ก็ได้ไปได้ไปต่อได้นะคะแปดสิบร้อย
ยูนิโคล
ป้ายห้อยครับ
ได้ ไม่แบรนด์อ่ะ ใหม่จริงลูกค้า
หึ
โอ้โหลาบอีกแล้ว เหมือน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 วางเรียงมาเลยอ่ะ
มูจิ
เขาวางเรียงมานะเนี่ยอ่ะโปโลค่ะโอ้โหใหม่มาก
วางบังคับ ดันลอป
มันใหม่กัน มันใหม่จนแบบ ตกใจอ่ะ
ยูนิโค
ใหม่มากเลยอ่ะ มันใหม่มากเลยอ่ะลูกค้า
ฟิลล่า
โอ้โหแล้วอยากให้ลูกค้าแบบเข้ามาดูของจริงมากมันใหม่จริง ใหม่มาก
มีร้านพิซซ่า
คือผ้าใหม่เหมือนกับกระสอบหลายดาวเลยอ่ะใหม่มาก
เซลล่า
โอ้โห แล้วพอมันเรียงมาแบบนี้มันจะไม่ค่อยยับนะเรโนมาเรโนมา
อะไรนะเออ โอ้ดูดูปก
ปกยังแข็งอยู่เลย
ฟิลล่า
เรโนมาครับ
คอไม่เหลืองเลยลูกค้านี่ไลท์สกอตนะ โหใหม่มากเลยอ่ะ จะพูดใหม่กี่รอบเนี่ย
ปลายห้อย
โอ้โปโล
ปกยังไม่แข็งไอ้ปกยังโอ้โหทำไมมันหล่อใหม่
โปโลครับ
ที่อะไรนะเนี่ย
ยูนิโคล
คอแบบคอยังแบบแข็งๆอ่ะลูกค้า
Uniqlo
คอไม่เหลืองเลยแล้วแล้วก็ผ้าไม่ช้ำนะคะ
ยูนิโคล่
เขาว่าอยู่ว่าทำไมเขาแบบมาแพงกว่าลิง
จียูป้ายห้อย
Dark ครับ
โอ้โหมีแต่แบบ น่าต้องใช้ประมาณชั่วโมงนึงอะ กระสอบ
จียู
เนี่ยลูกค้าจ๋าผ้าเอ่อ
Uniqlo
งานน้ำส่งเขาใหม่มากนะคะ
อืม
ไปต่อได้นะคะ ตัวละแปดสิบได้เลยเนี่ย
Uniqlo
ดูดิ น้ำสองใหม่มาก
ดูสภาพน้ำสอง
ใช่ถ้าลูกค้าได้รับไปลูกค้าโอ้โหจะตกใจอ่ะอาดิดาสดอกค่ะคุณแม่
ยูนิโคล่
โอ้ my god
ปกรุ้งเข้ามาแล้ว
ปกลุงต้องมาแล้วใช่ไหม อาดิดาสดอกค่ะลูกค้าโอ้โหใหม่มากเลย
Uniqlo ครับ
ใหม่มากเลยอะ ใหม่เกินใหม่เกิน เดี๋ยวขอเช็คสเปคก่อนนะลูกค้าคอมเมนต์ไม่ขึ้นขอไปด้วยนะคะ โอ้โหใหม่มาก เหมือนเขาเรียงมาเลยอ่ะ
ยังเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่น
เขาเรียงเป็นแผ่นเป็นแผ่นมาเลยดูดิ คลีนมาแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยเบอร์หรือเปล่าน่ะ โอ้โหน้ำสองใหม่มาก
Uniqlo
ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะลูกค
ป้ายห้อย
Uniqlo ครั้บ
า ไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆจากใจเลย
ทีหลัง
คอไม่เหลืองเลยลูกค้า อันนี้เกรกเกรก อันนี้เกรกนะคะ ใหม่จน ใหม่จนจนงงอ่ะ
อืมการดี
ใหม่จนงงอ่ะ ใหม่จนคนโชว์งงอ่ะ
Uniqlo ครับ
ยูนิโคล่
Converse ค่ะ ใหม่เกิน Quick Dry โอ้โห
อืมจระเข้อะ
แล้วถ้าคุณพี่ได้รับไปนะคะคุณพี่จะแบบ
จระเข้ครับ
ตกใจในความใหม่ของเขา
โกลเด้นแบร์
เรโนมา
อันนี้ต้องใช้เวลาโชว์นิดนึงนะลูกค้าขออนุญาตให้ลูกค้าดูกันไปก่อนนะเดี๋ยวจะอ่านมินให้นะคะ เพราะว่าจำนวนชิ้นเยอะนะคะ
ป้ายห้อย
ยังไม่เจอคอเหลืองเลยนะตอนเนี้ย มีความไม่อยากรื้อเลยเนี่ย เขาเรียงมาเนี่ยแบรนด์นะเนี่ย โอ้สวยจังเลย
คอนเวิร์ส
เนี่ยเขาเรียงมาเขาเรียงมาจริง
แก๊ป
ฟูจิฟิล์มก็มาแล้ว
แก๊ปครับ
ฟูจิฟิล์มค่ะ อ่ะดูสกรีนเขาดิลูกค้า ใหม่มาก
แอลแอลบีน
ใหม่มาก
โบโล
โอ้โหโปโลยอะ แหว
ยูนิโค
อ่ะเฟสค่ะ โอ้โหดำแบบสนิทเลยนะคะ
มูจิ
อ่ะเฟสนะคะเฟสมาแล้วค่ะเฟสค่ะ
โอ้ใหม่มาก
เห็นไหมเห็นไหม
ดูดูดูสกินอะไรของเขาอะ ใหม่มาก
เห็นไหมบอกว่า เพื่อคนโชว์ยังงงอะเอาใหม่ขนาดนี้ ใหม่จริงๆใหม่เหมือนมือหนึ่งเลย ทุกตัวเลย
โค
ไม่ว่าจะแบรนด์หรือไม่แบรนด์ใหม่แบบ ใหม่จนตกใจอะ ใหม่จนตกใจอะลูกค้า เดี๋ยวขอโชว์ก่อนนะลูกค้า
อันนี้แบรนด์ปะ
Made in Italy ไม่รู้
ไม่รู้
เนี่ยดูดิผ้าใหม่มาก
ยูนิโค
เดี๋ยวขอโชว์แป๊บนึงนะยังไม่ได้อ่านเม้นนะ
บอส
ดูกันไปก่อนนะคะ
อ่ะเฟส
เอาเฟสอีกแล้ว
บอส
เฟสเพอร์รี่
สวยจังเลยอะ แกก็สวยเกิน Uniqlo โอ้โห
ยูนิโค
คัดหัวได้สบายเลยลูกค้า ใหม่มากเลยอะ แก๊ป เราจะแยกให้ดูนะว่าตัวเปื้อนหนักๆจะมีไหม
ยูนิโค
ตรงนี้น่าจะไม่นะ
Uniqlo โอ้โห
ฟิลล่า
Golden Bear โอ้โห
ยูนิโค
พี่แกทำถึงเกิน
ลองแวงเหรอ ลองแวง
โอ้โหลองเวนก็มาเป็นไง คอไม่เหลืองเลยผ้าไม่ fade เลยลูกค้า โอ้รับอีกอ่ะไป
ดันลอปครับ
รับค่ะ อ่ะมีเพื่อนเหลืองหน่อยนึงรับ
ทอมมี่
ทอมมี่อีกอ่ะ น้ำสองใหม่มากเลย โอ้น้ำสองใหม่มาก
ช่วยจัง
เพื่อนสักหน่อยไหม <laughs> เพื่อนสักนิดนึงได้ไหม
พี่เก่งมือผมเนี่ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูราคาแป๊บนึงนะ
ดันหลบ
เดี๋ยวลูกค้าหาว่าไม่บอก ไม่ใช่ oversize นะคะลูกค้าลูกค้า
ไซส์ปกติเลยครับ
oversize
S M L X L
เดี๋ยวดูน้ำหนักก่อน
นี่ลูกค้าไซส์ปกติเลย
ยูนิโคครับ
นี่โทรศัพท์มันบอกน้ำหนัก
เนี่ยตัวนี้ Uniqlo ไซส์ M ครับ
วี
อ่าเนี่ย
มีที่ไหนมีเวลาค่ะ
ไซส์ L
เก้าสิบโลนะลูกค้าเก้าสิบกิโลนะคะงานญี่ปุ่นไม่ใช่งาน
โกลเด้นแบร์ครับ
oversize นะลูกค้าเนี่ยดูดิ
ดันลอปครับ
ไซส์ใหญ่แทบจะไม่มีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
จี ยู เอ็กซ์ แอล ไซส์ญี่ปุ่นเลย
ใช่ไซส์เอเชียนะคะ เกรด A แน่นอนอ่ะบอกเลย
Uniqlo ครับ
สภาพแบบเนี้ย
เนี่ย Uniqlo
Uniqlo ครับ
เนี่ยไซส์ L
Uniqlo ครับ
โอ้ Lacoste ที่
Uniqlo ครับ
ไม่มีค่ะลูกค้าไม่ได้ขายแปดดาวนะคะ ไม่ได้ขายกระสอบแปดดาวค่ะ
Uniqlo ครับ
กระสอบนี้เออราคา test นะคะลูกค้าหมื่นห้าร้อยนะ
แก๊ป
หมื่นห้าร้อยไม่รวมส่งนะคะ
ป้ายห้อยครับ
หนึ่งหมื่นห้าร้อยไม่รวมส่งนะคะลูกค้ากระสอบนี้เสื้อคอปก เสื้อคอปกโปโลเกรดเอนะคะ
ไหนคือหมุด
ใช่โอ้โหใหม่เกินราคามากเอาจริงเทียบกับหมื่นสามได้เลยสภาพใหม่มาก อันนี้ขออนุญาตขายราคานี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นกระสอบ
โกลเด้นแบร์
ที่ไม่ใช่งาน ที่ไม่ใช่งานหาง่ายๆเหมือนกันนะคะ งาน rare item เหมือนกันนะเนี่ยป้ายยังห้อยอยู่เลย แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่กระสอบมังกี้นะคะลูกค้า
Dunlop
แจ้งก่อนนะคะกระสอบนี้มาแพงกว่ามังกี้แล้วก็สภาพดีกว่ามังกี้นะคะ
Uniqlo ครับ
สภาพดีกว่าตัวมังกี้นะ
เรโนมา
โอ้ Lacoste อีกแล้ว Lacoste ค่ะ เดี๋ยวรอบใหม่จะไม่จะจะไม่ใช่ราคานี้นะหมื่นห้าร้อยนะ ราคาหลาวว่าสั้น
Uniqlo
โกลเด้นเบย์เก้าสิบโลหมื่นห้าร้อยค่ะ ขออนุญาตขายแบบไม่แจ้งป้ายเหมือนเดิมนะคะใครซีเรียสเรื่องป้ายผ่านก่อนได้เลยนะ โอ้โห Uniqlo ค่ะ ลูกค้าก็เอาไปเดี๋ยวลูกค้าจะรู้นะคะว่าเกรดเอจริงไม่จริง ยังไม่เจอตัวแบบคอเหลืองหนักเลยถึงไงวะ
Under Armour
โกลเด้นแบร์ครับ
เนี่ยค่ะยังไม่เจอตัวแบบ เหลืองคอเหลืองหนักๆเลยลูกค้า
วาเลนติโน
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะนี้ Uniqlo ปะ เหมือนออกมาจากช็อปเลย
วาเลนติโนครับ
สภาพใหม่เหมือนกับ ทีเอ่อ
Dunlop
M Z M M อะไรแล้ว
เอ็ม เอส ที ซี
เออ เอ็ม เอส ที ซี สภาพใหม่เหมือน เอ็ม เอส ที ซี เลยลูกค้า
ไฮไฟเออร์
แต่เขาแค่ไม่ได้มัดมาเหมือนเขาเฉยๆ
โกลเด้นแพร์
กระสอบ M น่ะ ราคาหมื่นห้าร้อยไม่ได้นะ น่าจะไปหมื่นสามแล้วอะตอนเนี้ย หมื่นห้าร้อย สภาพเหมือนกันเลย ใหม่มาก คริสเตียนออรินี่เหรอโอ้โหคอยังแข็งอยู่เลยลูกค้า
โยดาโน
โอ้โหสวยมาก
จระเข้ครับ
ได้ใช้งานทุกตัวแน่นอนบอกเลย โอ้โหโคตรใหม่เลย เกินเบอร์มากเอาจริงนะ หมื่นพันหนึ่งได้อะสภาพเนี้ย โคตรเกรดเอ มีแค่กระสอบรีวิวนะคะกระสอบใหม่ไม่มีนะ โลเกต เนี่ยมันไม่ใช่ oversize นะลูกค้า เออดู ดูก็รู้แล้วเนี่ยนะเห็นไหมไซส์หล่อมากเรโนมาค่ะ แบรนด์แบบจุกๆอ่า
ยูนิโคอ่ะ
Uniqlo ป้ายห้อยค่ะ โอ้โหทำไมมันใหม่จังเลยอะ
โกคิด อืม
โอ้โหโปโลอีก
อืม อืมสองตัวเลย
อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ M เหมือนกันนะลูกค้าเดี๋ยว คิดว่า M เหรอ สวยมากโอ้โหเดี๋ยวเราไปทำรีวิวนะบอกเลยจริง
แบรนด์ปะเนี่ย
อ่ะโปโลค่ะ สวยมาก
มูซิงแวร์
อ่ะโปโลค่ะลูกค้า
เพนกวิน ตัวไปเลย
อ่ะโปโลไปอีกค่ะ โหทำไมมันใหม่แบบนี้อ่ะแก
ยูนิค
ใหม่มากเอาไปรีดได้เลยไม่ต้องซัก
ใหม่ไม่ว่าแบรนด์เยอะ
ใช่ ถ้าซักเดี๋ยวเขาอาจจะเก่าลงนะ
เออ
อย่าซักดีกว่า
อืมทาง
จริง
โอ้
ทางที่ดีอย่าทัก
พูด ตรงๆเลยอย่าซักดีกว่า ปกติเราจะแนะนำให้ซักนะแต่กระสอบนี้อย่าซักดีกว่า
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อไม่ใช่
โอ้โห
อืม
สภาพเหมือนโอ้โหเอ็มเลยอะ
ไอ้
อืม
ใหม่มาก
มูซิงแวร์
เอาใครว่าเพลงก็ไม่เป็นไรนะลูกค้า ไปเช็คราคาดูก่อนได้ไม่เป็นไรอ่ะโปโลอีกค่ะ ป้ายห้อยอีกแล้ว
โกลเด้นแบร์
อ่ะโปโลค่ะเนี่ยยังไม่เจอคอเหลืองเลยนะคะลูกค้า สวยมากเลยอ่ะ
ดันลอป
โอ้โหสวยเกิน จริงๆอ่ะ กระสอบมังกี้อ่ะเก้าพันห้าก็ถูกมากนะบอกเลย ร้านอื่นก็ขายกันเกือบหมื่นแล้วนะ มีฉันนี่ยังราคาเดิมอยู่ โอ้มันไม่มีตัวเปื้อนเลยเหรอถามจริง หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนะคะกระสอบนี้อะมูซิงเวค่ะ
ยูนิโคครับ
ไม่มีตัวเปื้อนเลยเหรออะ
มีทุกตัวนะครับ
อ่ามีสักตัวไหนได้ไหมอ่าเพย์บอยค่ะโอ้โห คนเล่นคอปกจะรู้นะบอกเลย สภาพเนี้ย มีอย่างต่ำหมื่นพันนะสภาพเนี้ย
โอ้
โอ้โห โปโลแบบอ่ะให้ดูใกล้ๆ ให้ดูมาใกล้ๆ ใหญ่ไหม ใหญ่พอไหมคะคุณพี่ โอ้โหมัน มันถูกกว่านี้ไม่ได้เลยว่ะเอาจริงนะสภาพแบบเนี้ย
ต้องแพงกว่านี้อีก
ใช่มันถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ เอาไปเทียบกับ เอ็ม เค ไม่ได้นะมันคนละสเปคกันเนี่ย
จี ยู
ขายเท่าแปดดาว
สภาพเหมือนแปดดาวเลยจริง สภาพเหมือนแปดดาวเลย แค่เขาไม่ได้ได้มัดมาเฉยๆแค่นั้นแหละ
แต่ก็เนียบอยู่นะ
เออ
โปโลไหมโปโลไหมโปโลไหม
โอ้โหยังไม่เจอโอ้โห
นี่ก็โปโลนะ
โน โอ้นี่เลย
โอ้โลนี่เลยถึงว่า
นี่เลยเอาเอา
ตลก
ซาน
เอา
อ้าว
ต้า
ลูกเอา
ไปขายขัดขัดหัวตัวละลอยวะ
โปโล
น่าดูเนี่ย ของจริงใหม่กว่าในกล้องนะลูกค้า เนี่ย แล้วถ้าลูกค้าเอาไปเดี๋ยวลูกค้าก็จะรู้ว่ามัน
ไฮไฟเออร์
โคตรใหม่อ่ะทอมมี่อีกค่ะ คอไม่เหลืองเลยอ่ะดูดิ โอ้ยจริงๆมันก็ต้องเข้าแปดดาวจริงแหละสภาพเขาดูดิ
ยูนิโค
อันนี้ขายราคาเทสครั้งแรกนะลูกค้า อ่ะปุม้าใหญ่เลยนะเนี่ย
ยูนิโค
ที่ มูจิ
คนเล่นคอปกจะรู้นะ ถ้าคนไม่เคยขายก็อาจจะแบบคิดว่ามันแพง
สายคอปกก็รู้กัน
ใช่ เลคอกค่ะ
ยูนิโค
ยังไม่หมดเลยเนี่ยแบรนด์เนี่ย ได้ทุกตัวนะลูกค้ากระสอบรีวิวไม่มีการเอาออก
วาเลนติโน
ดันหลอกค่ะ ยังไม่เจอคอเหลืองแบบหนักๆเลยนะ
ยูนิโค
โอ้สภาพดีมากเลย
ยูนิโค
แกก็สภาพโอ้ยเคนเต็มเลยน่ะ โอ้โหมันไม่มีคอเหลืองเลยคุณแม่ อาดิดาส
เคน
ดันลอป
ซ้ายมือฝั่นนะหอมเลย
เคน
อาดิดาสค่ะ เดี๋ยวถ้าเอาล่อไปท้ายหลุมเราค้าพื้นปั่นได้ไหม
ดันลอปครับ
อาดิดาสค่ะ โอ้โหดูสกรีนแน่นๆนะคะ สวยโอ้ ดูนี่ตูนนั่นน่ะ สวยมากคอไม่เหลืองเลย โอลิมปิกนั่นน่ะ
ใช่
ดูสีขาวนะลูกค้าคอไม่เหลืองเลยอะ ไม่พูดเยอะแล้ว
เซนเทอร์เบอรี่
แต่ถูกจะแพงอยู่ที่
Uniqlo
อยู่ที่ความสามารถลูกค้าเนาะ
Uniqlo
ดูเอาได้เลย
สเปลดิ้ง
ไม่เจอตัวเปื้อนเลย ใหม่มากไม่ว่าจะเป็นน้ำสองหรือแบรนด์หรือไม่แบรนด์ก็คือใหม่มาก
ครอคโคไดล์
ปิดจบสวยๆสักตัว
อืม
อืมบ้านเราเล่นนะบ้านเราชอบ
ได้ขายแน่นอนอ่ะบอกเลยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือไม่แบรนด์อ่ะ
อืม Uniqlo
สภาพดีมากเลย
อืมก็ Uniqlo แล้ว ดันลอป
โอ้ปิดจบสวยๆจริงๆฮะ
<laughs> โปโลโปโล <laughs> นะคะ
มองไม่พระ
อืม ก็มีบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เก้าสิบโลนะลูกค้าหมื่นห้าร้อยราคาเทส
Uniqlo
สภาพแบบ
ม้าใหญ่ม้าใหญ่
โหสภาพแบบ จะพูดยังไงอะ <laughs> จะพูดยังไงให้ลูกค้าแบบ ไอ้นี่อะ มันใหม่มากเลยอะมันไม่มีตัวเปื้อนเลย
จี ยู
เฟิร์สดาว
Uniqlo
เอ๊ะ เอ๊ะอะไร โอ้ไม่ใช่
อ่ะหมดแล้วยังคะ ช่วยดูทุกตัวเลยนะเนี่ย ใหม่มาก ผ้าหอมมากเลยอะ
โอ้
บ้าเลย
โอ้อะไร
เบอร์เบอรี่เหรอ
โอโล
เอาโปโลล่าอุ้ยโปโลออกเยอะมากเลยอะ
โอ้
เบเกอรี่ฮิล
โอ้โห
มาตัวเบลเริ่ม
มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยสภาพเนี่ย
อืม เหมือนเพิ่งออกมาจากตู้อ่ะ
โอ้ โห
Uniqlo
บอกไปใครเขาจะเชื่อ
เพิ่งออกจากกระสอบ
<laughs> บอกไปโคตรใหม่เลยใหม่ ใหม่อะไรขนาดนี้อ่ะ
Uniqlo
คือไม่แบรนด์ก็คือใหม่เหมือนกันนะลูกค้าไม่ใช่ใหม่แค่แบรนด์ไม่แบรนด์ไอ้ไข่ใหม่แค่แบรนด์นะ โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ปิดจบแบบสวยๆกองนี้เดี๋ยวเอาไปถ่าย
เออ
สวยมาก
ภาพมันสวยนะมีมาจริงๆเลย
ใหม่มากเลยอะ
โอเค
สเปคเหมือน เอ็ม เลยเอาจริงอะ มันราคาต่างกับ เอ็ม เค ไม่กี่บาทนะถ้าราคาปกติที่เขาขายยกก้อนกันอะ เขาขายกันลูกเกือบหมื่นแล้ว ที่เขาเอาของเราไปขายต่ออะ เขาขายกันเกือบหมื่นแล้ว แต่สภาพมันคนละอย่างนั้น อย่ามีไหมนั่น ใหม่มากเลยอ่ะเนี่ยทำไมมันใหม่แบบนี้อ่ะ
ไปแล้ว
อยากให้ลูกค้าทะลุเข้ามา
ไปแล้ว
มันใหม่มากลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องซักแล้วนะ ลูกค้าไปรีดขายได้เลยนะ ใหม่มาก
อยากได้อะ
อยากได้แล้วหนึ่งโอเคนะลูกค้าไปแล้วนะคะ
อยากได้ ได้หรือมั้ง